โอ้ยเด็กอาบน้
วิดีโอเปิดยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดดิเช็ดเช็ด
ำว้าว
ว้าย โอ้ยหนูเช็ดเปียก มาเช็ดหน่อยดิ
เช็ดแล้วเช็ดแล้ว นี่ฉี่หรือเปล่าเนี่ย
หยดแม่แม่ แม่ฉี่ดอก มาเช็ดหน่อย ดึงผ้ามาเช็ดเด็ น้ำเข้าหู เมื่อกี้มันดึงเสื้อมาเช็ด โอ้ยหนาวหนาว
เอาผ้ามาลองดิ
ถ่ายวิดีโออยู่
เฮ้ยภู โอ เอาผ้ามาลองดิ ผ้าโน้นน่ะ นั่นน่ะ
ผ้าเช็ดเท้าอ่ะ
เช็ดแล้วหนาว
ผ้าไหนไหนอะเนี่ย
มาลองตรงเนี้ย เอาผ้ามาผืนหนึ่งผ้าแห้งอ่ะ